คุณผู้ชมคะนี่คือพิธีแห่คู่บ่าวสาวในงานวิวาห์บาบ๋าสุดปลายฟ้าอันดามันซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ โดยปีนี้ยังคงมีคู่บ่าวสาวจากทั่วประเทศให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะ
การแต่งงานแบบย้อนยุคภายใต้ชื่อวิวาห์บาบ๋าสุดปลายฟ้าอันดามันที่จังหวัดภูเก็ตปีนี้ มีคู่บ่าวสาวทั้งในภูเก็ตและต่างพื้นที่ อย่างพังงา สงขลา กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมจำนวน 6 คู่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีคู่สมรสกิตติมศักดิ์อย่างคู่ของผู้ว่าราชการจังหวัด และนายอำเภอเมืองภูเก็ตเข้าร่วมด้วย รวมทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันค่ะโดยบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยเฉพาะในช่วงของขบวนแห่คู่บ่าวสาวไปตามถนนถลาง ระหว่างทางได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว รอชมจำนวนมากค่ะ และทันทีที่ขบวนมาถึงที่บ้านหงหยก ซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับการทำพิธี คู่บ่าวสาวได้ร่วมกันประกอบพิธีผางเต หรือการไหว้เทวดาฟ้าดิน ซึ่งถือเป็นพิธีสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับการแต่งงานแบบบ้าบาค่ะ โดยพิธีนี้คู่บ่าวสาวจะต้องใช้ธูปทั้งหมดจำนวน 12 ดอกด้วยกันค่ะ
และหลังจากที่คู่บ่าวสาวทั้ง 8 คู่ค่ะ ได้ประกอบพิธีผังเตหรือว่าการไหว้เทวดาเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะประกอบพิธีแข้งเตหรือว่าการรินน้ำชานั่นเองค่ะ
หลังเสร็จจากพิธีไหว้เทวดาฟ้าดินด้านนอกแล้ว ต่อไปก็เป็นการทำพิธียกน้ำชากันต่อค่ะ การยกน้ำชาเปรียบเหมือนการแสดงความเคารพและความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสวมแหวนให้กันของคู่บ่าวสาว บรรยากาศช่วงนี้เป็นไปด้วยความชื่นมื่นเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ยืนอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกหนึ่งคู่แล้ว สวัสดีค่ะ คู่นี้มาจากที่ไหนคะ
มาจากภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตนะคะ สวยทั้งเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเลยอ่ะเจ้าสาวสวมชุดนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้แต่งงานในแบบรูปแบบที่เป็นบาบายะหยาของภูเก็ตอะค่ะ
เจ้าบ่าวแล้วคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
อยากจะบอกอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างที่ดูวิวาห์บ้าบ่ายย่าหยาอยู่
อ๋อ ก็อยากให้มาร่วมงานครับผม
ค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยรู้จักภูเก็ตก็ในเรื่องของหาดทรายชายทะเลนะครับ Sea Sun Sand แต่คราวนี้เราพยายามจะทำให้วิวาห์บาบาเนี่ยนะครับเป็นสีสันขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นจุดขายในอนาคตนั้นใกล้
สำหรับงานวิวาห์บาบ๋าสุดปลายฟ้าอันดามันครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-24 มิถุนายน ด้วยความร่วมมือกันของหลายภาคส่วน ทั้งสมาคมเพอรานากัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ต หวังประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของภูเก็ต โดยเฉพาะการแต่งงานแบบชาวบ้าบาที่สืบทอดกันต่อเนื่องมานานนับ 200 ปีให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะโดยนอกจากคู่บ่าวสาวจะได้ร่วมพิธีแต่งงานแบบย้อนยุคแล้ว ไฮไลท์อีกอย่างนั่นคือการได้ร่วมบันทึกภาพงานแต่งหมู่ที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว ซึ่งเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของบ้าบ่าย่าหยาที่ภูเก็ตกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมดูพิธีวิวาห์บ้าป๋าวันนี้แล้วอยากแต่งงานใหม่อีกรอบหรือเปล่าคะโดยเฉพาะคุณพรพัฒน์กับคุณสุวิทย์ถ้าเกิดสนใจอยากแต่งใหม่อีกรอบต้องอดใจรอปีหน้าค่ะเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยืนยันว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีหน้าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกันส่วนวันนี้ดิฉันต้องขอตัวก่อนเพราะช่วงสายๆมีนัดกับคู่บ่าวสาวไปฮันนีมูนที่แหลมพรหมเทพแล้วก็วัดหลวงพ่อแช่มกันช่วงนี้ไปแล้วค่ะ